วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยที่เก้า วันนี้ฮะ เก้าสิงหา หกหก นี่เอาจริงแล้ว รุ่นใหญ่เอาจริงแล้ว สี่ป้ายหลัง วันนี้มาซ้อมบ่ายก็มีเอ่อ มีน้องๆ เขาก็มาฝากซ้อมกันนะครับ ดีเคบางบอนก็ซ้อมเช้าซ้อมบ่ายสองวันติดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเช้าอีกพรุ่งนี้น่าจะเป็น ชะอำ นะครับตามสูตร สูตรใครสูตรมันนะครับเรื่องนกนี่ใครจะมาลอกเลียนแบบจะมาตามกัน บางทีเราตามไปเนี่ยตาม พอไปถึงทางแยกหลงทางเลย อ่าเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาซ้อมอย่างนี้นกกลับมาเขาทำยังไงนะครับ ฟังเขาอย่างเดียวพอเขาซ้อมแบบนี้ดีอ้าวซ้อมตามเขาแต่ เวลานกกลับมาเนี่ย จังหวะการพักผ่อนหรือการบำรุงนกอะไรต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ โขงอัดเช้าอัดบ่าย แต่เวลา กินข้าวเขากินห้องห้อง วี ไอ พี เลยลูก อ่า คนหรือนกที่จะตายไปข้างเนี่ย คนจะตายก่อนใช่ไหม สี่ป้ายเนี่ยเป็น รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวรู้เรื่องสี่ป้ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เรื่อง จะถอนทุนหรือว่าจะลากงอกหรือว่าจะอะไรก็อยู่ที่สี่จุดนี่แหละ โอ้ยเยอะนะมีซ้อมบ่ายกับของเยอะนะ เห็นไหมครับ หมูทางนั้น บ่นอะไรลูกน้อย ครับนี่ก็ เอฟ ซี ดี เค บางบอน เอฟ ซี วีเลอร์พิเจน น้องอยู่ที่ไหนแนะนำตัวสมาชิกหน่อย
อยู่เย็นจิตอะครับ
อยู่ซอยเยจิตใช้ชื่อแข่ง
อ่ะ ใช้กันตาเมศครับ
ฮะ
กันตาเมศ กันตาเมศครับ
กันตเมศ
นะครับอยู่หลัง CP เก่านั่นนะครับ
อ๋อหลังสิใกล้ๆสมาคมเก่าเลย
อ่าใช่ใช่ครับ
โอ้ตอนนั้นก็สบายเลยส่งนกเนี่ย
ถ้าตอนนั้นสบาย
จับจากกรงมาก็ขึ้นรถแข่งเลย
นะครับ
มันขึ้นกี่ตัววันนี้
ขึ้นมาสามครับ
สามตัวแล้วได้แบ่งบ้างยังเนี่ย
มีได้เกียงโอเพนอันครั้งที่แล้วครับ
อ๋อหลายพันดิ
อยู่ครั้งเดียวไม่หลายพันครับแบ่งน้อย
เหรอ
แบ่งตั้งเกือบสามสิบตัว
เออ
ครับ
แล้วจุดนี้รู้จะมีหรือเปล่าโอเพนเนี่ย
นะครับ ต้องดูนกว่ามันมันพร้อมไหมครับ
ผมคิดว่าจุดนี้จะเหลือนกกี่ตัว ในฐานะผู้มีประสบการณ์ ตะกุกเหนือเนี่ย ที่เหลือพี่ว่านกจะหายไปประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตัวนกที่จะขาดไปอ่ะ โอ้โหเนี่ยคนเลี้ยงนกต้องส่งเสบียงขึ้นไปเลยนะ เอา
ค่ะขอบคุณค่ะเฮีย
เอามาแจกเหรอ
<laughs> เขาซื้อข้างบน
เออ เอาจริงขนาดไหนอ่ะคนเลี้ยงไม่ยอมลงมากินข้าวอ่ะต้องส่งเสบียงขึ้นไป เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่า นกทางไกลเนี่ยเขาเริ่มทำงานกันแล้ว ที่ผ่านๆมาเนี่ยไอ้โขงบอกว่า ระยะซ้อม ใช่ป่ะโขง
เอาจริงมานานแล้วไม่ได้นะ
เฮ้ยพูดบอกระยะซ้อมก็พอไม่ต้องไปเอาจริงแล้ว
ไม่มีปัญญาไง
เลย
เอาจริงมานานแล้วโอ้
โหแต่
ขาสั่นหมดแล้ว
สี่ป้ายหลังยังไม่น่ากลัวแต่สามสองสามป้ายหลังโขงนี่น่ากลัว
ขาสั่นแล้ว
วี พี ตอนนี้กี่ชุดเนี่ยที่กงเนี่ยใส่
สามชุดเหลือไม่กี่ตัวเอง
สามชุดเหลือกี่ชุดเหลือรวมๆแล้วกี่ตัว ฮะ โหลหนึ่ง โอ้โหกินกินนกเหมือนกันด้วย
โดนสองชุดเนี่ยหกสองอาทิตย์เนี่ยหกตัว
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ
ว่าไงครับ
เอาเขามาส่งพี่หนุ่มครับ มีแต่นกตรงนั้นเลย
เยอะวันนี้เยอะ
เฮ้ยทีแรกเอาวางไว้นี่ทีแรกก็ขยับรถให้มันให้มันนิ่งหน่อย รถมันฝางถนนอยู่ รถทีเล็กรถมันออกไม่ได้สองคันมันจอดฝางอยู่
อ้าวใส่ลอกขึ้นไปแล้ว ใช้ลอกไฟฟ้านกขึ้นลง ครับใครไม่เห็นเบื้องหลังของของ เอส เค ก็ได้ชมมาเนี่ยแหละ
เราเรียกนกบัวตะนม
รู้สึกปีนี้ไปย้อมผมมาเยอะนะสีขาวนะ ของ เปลี่ยนสีผมมาเหรอไปโกกมาเหรอ
ได้ไหมได้ไหม
โกกเป็นสีขาว
ได้ไหม ได้เดี๋ยวเรียกให้
ผู้ชำนาญการไปแล้วตอนนี้ เอส เค จุดหน้าตัวเร็วที่สุดน่าจะอยู่ของ เอส เค นั่นแหละ ไอ้พวกที่เร็วๆกว่าของ หมดระยะแล้ว เอาจริงๆในในนี้ไม่มีน่ากลัวจะน่ากลัวก็
ขาสั่นอยู่นี่
สันสู้อะ ครับโอเคแล้วครับก็เดี๋ยวจะ ลงวิดีโอให้ให้ลง YouTube ให้สมาชิกได้ชม ว่า นกผู้ใหญ่เขาเริ่มเอาจริงกันแล้ว วันนี้ไปซ้อมไหนเนี่ยคิดว่า
ชะอำ
วันนี้ บ่ายเนี่ย
ชะอำ
เฮ้ย
จริง
แล้วพรุ่งนี้ก็ชามอีก โอ้โห รู้เรื่องรู้เรื่อง เฮ้ยดีนะซ้อมอย่างนี้พี่ชอบนะ ชอบพี่ชอบนะ เออ คิดว่าวันนี้โขงน่าจะไปแถวอ่าผมเดาๆนะ แต่ไม่รู้เขาจะไปไหนเรื่องเขา เออเขาคนซ้อมเราคนฝากเราอย่าไปวุ่นวายกับเขา จะซ้อมกับเขาก็ซ้อมถ้าไม่ถ้าวุ่นวายแล้วก็ไปซ้อมที่อื่น เราต้อง เอ่อให้คนซ้อมเขาจัดการเองเราเตรียมนกให้นกเราพร้อมก็ไปกับเขานะครับ ตอนที่ซ้อมใกล้ซ้อมไกลมันก็ผลเท่ากันนั่นแหละ แต่ซ้อมไกลนกมันจะแกร่งขึ้นอีกหน่อย
ตัวที่ไหน
ชะอำจริงหรือเปล่าจะได้ขึ้นไปเฝ้านกทัน
จริงโกหก
ที่ชะอำเนี่ยมันเลยหาดเจ้าไปเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบโล
อ่าประมาณนั้นแหละครับ
เออเอาแล้วชะอำนะ โอเคโอเค รู้เรื่องเลยมึงวันนี้ กลับมาเนี่ยต้อง ปักน้ำเกลือ แล้วสเต็ปจะช่วยได้ไหมกลับมาวันนี้ ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะรู้ ว่า นรกมีจริงหรือไม่มีจริงวันนี้ซ้อมบ่ายชะอำ แต่จริงๆซ้อมซ้อมบ่ายชะอำนี่มันเรื่องปกติอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่มันปัญหาที่ว่าซ้อม เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้อมเช้าอีกชะอำอีก แต่ก็ต้องสู้อ่ะ เพราะหัดกลับมาต้องโดบให้ดีนะ บำรุงให้ดีนะ ทำไงให้นกฟื้นอ่ะสเต็ป ฉีดหรือเปล่า
อะไรนะ
ฉีดหรือเปล่าสเต็ปอ่ะ
ไม่มี
แก้อักเสบอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ส่วนใหญ่
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมฉีดยา
มันฟื้นไม่ทันก็แย่นะ แล้วพรุ่งนี้เช้าซ้อมอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าซ้อมแต่เฮียเม้งพรุ่งนี้เช้าน่าจะซ้อมบ้านแหลม
เหรอ
เห็นเมื่อเมื่อคืนแกโทรมาบอกว่าน่าจะซ้อมบ้านแหลม
โขงไม่แหลมอะโขงดูชะอำเลยอย่างน้อย
วันนี้ศูนย์บริการเต็นท์ครับตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดนะครับ เราได้ออกมารณรงค์ตรวจเช็คสภาพไฟฟ้าให้ลูกค้ากันฟรีหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเมื่อ
โอเคโอเคชะอำนี่
วานนี้ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับภายในซอยเกียรติกันชัยเจ็ดสิบแปดแยกสองนะครับทำให้มีบ้านเรือนเสียหายไปประมาณ
ถ้าปล่อยชะอำจริงๆก็บินเท่าไหร่วะเนี่ยชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวปล่อยก็เขียนมาในไลน์ก็ได้นะของ
ห้าสิบตารางเมตรนะครับ สาเหตุก็เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทางทีมงาน
ไม่ตายเราก็ตาย
เก้าสิงหาหกหก วันนี้ซ้อมบ่าย ซ้อมบ่ายหาดเจ้า บินประมาณห้าสิบเอ็ดนาที ครับ กลับมาก็กินข้าวกันดี เดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ยทุ่มกว่าสองทุ่มก็จับไปแล้วไปบินชะอำแล้วพรุ่งนี้ แล้วก็พักนอนกันยาวเลยคราวนี้ ต้องอัดต้องบำรุงกัน ด้วยวิธีธรรมชาติ ไม่มีโดบยาตรงนี้ ธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆ ให้นกฟื้นด้วยอาหารไม่ได้ฟื้นด้วยยา อาหารเป็นยาที่วิเศษสุด ในการฟื้นตัวของนกนะครับ ถ้านกไม่กินนี่เอายาวิเศษขนาดไหนแพงขนาดไหนมาให้มันกิน มันก็มาไม่ได้หรอกนะครับ อาหารเนี่ยเป็นตัวสำคัญ นกใต้มีอยู่เก้าตัวที่แข่งนอกนั้นเป็นนกเหนือ กินอาหารเหมือนกัน นกเหนือนี่กันยานี่ กันยานี่จะเปิดทางแล้ว นะครับไม่รอแล้วล่ะ ตามสูตรตามสไตล์สิบทีถึงนครสวรรค์ บันไดสิบขั้น โอเคนะครับ